เสียงสะท้อนความเดือดร้อนของคนกรุงต่อการใช้บริการรถเมล์ไทย 89.2% รถขาดระยะต้องรอนาน วันที่ 25 มิถุนายน 2565 กรุงเทพโพลล์โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพลงสำรวจความเห็นของประชาชนเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนต่อการใช้บริการรถเมล์ไทย โดยเก็บข้อมูลจากประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ใช้บริการรถเมล์จำนวน 1,151 คน ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา พบว่าปัญหาที่ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 89.2 พบจากการใช้บริการรถเมล์ในปัจจุบันคือ รถขาดระยะต้องรอรถนาน รองลงมาร้อยละ 44.4 คือรถแน่นขึ้นไม่ทัน โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน และร้อยละ 35.5 คือรถเก่าชำรุด รถสกปรก ทั้งนี้ผลกระทบที่ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 75.4 ได้รับจากปัญหารถเมล์ขาดระยะ ลดเที่ยววิ่ง และยกเลิกสายรถเมล์บางเส้นทาง คือไปเรียน ไปทำงานสาย ถึงที่หมายช้ากว่ากำหนด รองลงมาร้อยละ 61.4 คือต้องใช้บริการขนส่งทางอื่น ทำให้เพิ่มภาระค่าใช้จ่าย และร้อยละ 37.3 คือต้องต่อรถเมล์หลายสาย จากเดิมที่นั่งสายเดียวถึงที่หมายเลย เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าขสมก.จะสามารถแก้ปัญหาการให้บริการรถเมล์ที่เกิดขึ้นภายใน 15 วันได้ ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 77.3 ระบุว่าไม่ค่อยมั่นใจถึงไม่มั่นใจเลย ขณะที่ร้อยละ 22.7 ระบุว่าค่อนข้างมั่นใจถึงมั่นใจ ส่วนสิ่งที่อยากจะฝากถามถึงผู้บริหารขสมก.และส่วนงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดในการให้บริการรถเมล์แก่ประชาชน มากที่สุดร้อยละ 56.9 คือมีรถเมล์ให้บริการครอบคลุมทุกเส้นทางได้หรือไม่ เพื่อคำนึงถึงผู้ที่มีรายได้น้อย รองลงมาร้อยละ 53.2 คือทำไมรถเมล์ถึงมีให้บริการน้อย และร้อยละ 51.0 คือประชาชนจะได้รับผลกระทบจากปัญหารถเมล์ขาดระยะ ลดเที่ยววิ่ง และยกเลิกสายรถเมล์บางเส้นทางนานแค่ไหน